สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู หน่อไม้ฝรั่งสีม่วงกันนะครับ อันนี้ก็สังเกตว่ายอดจะเหี่ยวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้นี่ปกติที่เคยเห็นเลยนะ ก็คือเกิดจาก เวลา ฝนตกเยอะๆ ฝนตกเนี่ย แล้วอยู่ๆแดดมันก็ออกก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ยครับ วันไม่ได้รดน้ำก็จะเหี่ยวพับอย่างเงี้ยครับ อันนี้เหมือนกับมีการร่องรอยการทำลายของแมลงบ้างอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ไม่มีต้นใหม่นะครับ กอนี้ไม่มีต้นใหม่ ก็ช่างมันจะมีหรือไม่มี เรายังไม่ได้โฟกัสนะเวลานี้ ต้นนี้ก็มีร่องรอยโดนแมลงทำลายนะครับ แต่ก็ช่างมันเพราะว่ายังใช้อะไรไม่ได้มากนัก นอกจาก ให้มันเลี้ยงต้นไปโคนก็ไม่มีเพิ่มนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง คดเป็นงูก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือบางที มันจะมีอาการแบบขาดน้ำฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับ จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเวลาต้นเล็กๆเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อย เพราะว่า พอต้นเล็กมันก็จะเหี่ยว เหี่ยวแล้วมันก็ จะงองอหงิกหงิกเมื่อชื้นขึ้นมานะครับ เมื่อได้น้ำหรือว่าข้ามคืนเนี้ยมันก็จะ แอนระแนะอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตรงนี้มันคือพับไป แล้วมันก็โต มันก็กลับย้อนขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่ง ในขณะที่เราเลี้ยงต้นเลี้ยงกออย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องไป อะไรมันมากนะครับ ในกรณีที่ปลูกขายนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ก็คือปลูกไว้เผื่อกินเผื่อขายก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากที่มันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังเก็บมาใช้อะไรไม่ได้ นะครับ ไม่พอที่จะกิน จะกินก็ไม่พอกิน เพราะฉะนั้นอย่าพูดถึงการขาย แม้แต่กินยังไม่พอกินง่ายก็อย่าเพิ่งไปอะไรกับมันนะครับ รอให้มันต้นโตขนาด นิ้วก้อยก่อนค่อยว่ากันก็ได้นะครับ อันนี้แค่ขนาดตะเกียบ ได้เนาะ ขนาดตะเกียบเนี่ย ตะเกียบไม่ใช่ตะเกียบที่เป็นของสมัยก่อนนะเป็น อันนี้นะครับ อันนี้ก็มีร่องรอยการทำลายของแมลงก็เด็ดทิ้งซะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มหมดอายุก็ถอนทิ้งซะ อันนี้นะครับก็ที่เรามองว่ามันเป็น2มันแยกเป็น2นะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะโตมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันไม่ค่อยจะโตก็ช่างมันรอดูกันต่อไปนะครับ สังเกตว่าเราจะใช้คำว่าช่างมันเยอะ แต่ช่วยไม่ได้นะครับ เมื่อต้องรอมันก็คือต้องรอ เร่งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ คำว่ารอก็คือรอ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่อันเนี้ย จะมีลักษณะการโตแบบ2แยกเป็น2นะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ อันเนี้ย ถ้ามันมีเยอะๆเนี่ย พวกนี้ก็กินได้แล้วนะครับ เนี่ยถ้ามันมีหลายต้นนะครับ เนี่ยขนาดนี้ก็เริ่มเก็บกินได้นะครับ แต่ถ้ามันมีน้อยก็ไม่พอกินก็ไม่รู้จะเก็บทำไม ปล่อยไว้ให้ติดต้นนะครับ ปล่อยไว้ให้ติดต้นแล้วได้อะไรก็คือพอต้นกอใหญ่ มันก็จะได้ ด้วยความเชื่อว่าเมื่อมันมีต้นมีใบ มากๆนะครับ ก็จะสามารถสร้างกอได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะเราต้องการให้กอมันใหญ่จะได้มี ไว้ขยายพันธุ์ได้ไว้เก็บหน่อกินได้ขายได้นะครับ เนี่ยวันละ5หน่อ5หน่อ5หน่อเนี่ย7วันก็ เท่าไหร่ครับ35หน่อใช่ไหม35หน่อขาย10หน่อ10บาทเนี้ย หรือว่า15บาทเนี้ย ก็ไม่เลวแล้วนะพูดถึง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ